ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้อง เอาสำหรับเช้านี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องบ่ได้เข้าตลาดนะครับมาถ่ายงัวเจ้าของนะครับผม เอาเพื่อ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับอยากหางัวไปเลี้ยงนะครับผมเป็นงัวแม่สาวท้องแรกนะครับผมบดโบดนะครับผมสัด สัดส่วนนะครับน้องเขาสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับประกันเลยครับร้อยสี่สิบห้านะครับ เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักงัวเท่าโบดนะครับผม ทรงลูกแดงคือกันนะครับผม งัวเท่าโบดนิสัยเชื่องๆนะครับผม นิสัยหูเชื่องกินเก่งนะครับพี่น้อง ตำหนิไม่มีนะครับผมนมซีเต้านะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากเข้ามาชมนะครับผม ฟาร์มอยู่บ้านห้วยเสือเต้นนะครับตำบลโนนน้ำเกี้ยงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่แหละครับหนอกตั้งๆเลยนะครับพี่น้องหนอกใหญ่ๆนะครับผมปานหนอกงัวผู้พุ่นละ เอาหน้าตาสดใสดีครับเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับ ตำหนิตีโค่นประกันให้เบิดซุอย่างนะครับผมว่าสิเป็นแข้งขานะครับ หูตานะครับ ไหลลงมาฮอด สะดือพุ่นละครับพี่น้องครับเครื่องดำนะครับดำล่ามเลิกเลยนะครับเรื่องฝ้อยหางนะครับฝ้อยหางงามๆครับพี่น้องครับ ฝ้อยหางงัวสาวนะครับผมนี่แหละครับ ฝ้อยหางสวยนะครับเบิ่งกกหางเพิ่นครับพี่น้อง ฝ้อยหางสวยกกหางใหญ่เป็นตาเลี้ยงนะครับนิสัยเชื่องๆนะครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาอยู่นะครับตอนนี้ติดท้องนะครับผมท้องสามเดือนกว่าๆนะครับผมตรวจท้องด้วยเครื่องอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ท้องกับเจ้ากาเลตนะครับ เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้องราชางัวงามนะครับเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งวันที่ผสม วันที่ผสมนะครับ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ กำหนดคลอดสิบสามกันยายนหกหกปีน้ำเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ คลอดช่วง ปลายฝนพอดีนะครับพี่น้อง ไล่จากเดือนพฤศจิกามากะ สามเดือนกว่านะครับเอาไปตรวจให้เรียบร้อยนะครับ เอางามๆสำหรับผู้ใดมักงัวเท่าโบดนะครับพี่น้องนิสัยเชื่องเชื่องนะครับ จับได้บายได้เบิดซุอย่างนะครับผม ราคาเปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเปิดไว้พี่น้องเฮาตัวนะครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับงัวสาวท้องแรกประกันท้องประกันตำหนินะครับเบื้องหน้าตานะครับพี่น้อง หน้าตาสดใสดีนะครับ งัวสาวเวทใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นงัวแดงนี่ ราคาบ่หลุด หกหมื่นปลายเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้อง นี่แหละครับงัวเท่าก็ถือลงมานะครับแต่ว่าสำหรับผู้ใด อยากได้นะครับว่าผลงานการส่งลูกบ่แตกต่างกันนะครับงัวแดงกับงัวเท่าบดงัวขาวบดนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง รอบๆตัวเพิ่นนะครับเทียพี่เทียน้องเฮาสนใจนะครับอยากได้ก็ปล่อยไปเลี้ยงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สามนะครับหก สอง ห้า เก้า แปด สี่ หนึ่งนะครับเดี๋ยวบอยจะแปะไปข้างหน้าอีกที่หนึ่งนะครับ ให้พี่น้องเฮาโทรมานะครับแบ่งปันงัวดีๆไปเลี้ยงนะครับ งามๆ สำหรับแม่ขาวโบดนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาสนใจยังไงติดต่อไปเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวบอยสรรหาให้พี่น้องนะครับว่าสิเป็นงัวท้องงัวแม่ลูกนะครับงัวสาวน้อยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอางามอีหลีครับพี่น้องตัวจริงตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่แห้งนะครับ ประกันส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผมเบิ่งนมนะครับพี่น้อง นมสีเต้าไม่มีติ่งนะครับนมสวยๆเลยงัวสาวนะครับ ถ้าอีก จักหกเดือนนมก็เริ่มเป่งนี่ครับพี่น้องงัวสาว การ การสวการส่งนะครับบ่าวเอส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานเลยนะครับสำหรับ พี่น้องเฮาว่า โอ้ยอยู่ไกลบ่กล้าโทรมาว่าซั่นอยู่แถวบึงกาฬนะครับ นครพนมนะครับว่าสิเป็นพี่น้องทาง อุบลก็ดีนะครับ เอา บ่าวเอส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานเลยเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอยู่ไกลก็ต่อได้คือเก่านะครับอยู่ไกลก็ส่งฟรีให้นะครับสำหรับพี่น้องเอาไปบ่ผิดหวังแน่นอนล่ะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวเท่าบดนะครับติดท้องไปเรียบร้อยนะครับบ่ต้องไปจับสัตว์ใหม่นะครับ เอา ติดท้องให้พี่น้องไปรุ่นเอาเลยนะครับเป็นตัวเมียตัวผู้นะครับไปรุ่นเอาในท้องเพิ่นนะครับเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับ เอา งามๆนะครับงัวขาวบด นี่แหละครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปจะให้เพิ่นย่างให้เบิ่ง การย่างการเหินบ่มีปัญหานะครับถ้าไปอยู่กับพี่กับน้องแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เกินระยะเวลา ในการ ประกันนะครับบ่รับเคลมให้ทุกกรณีนะครับบ่ว่าสิเป็นขาทกขาทื่นขาถอนนะครับมดลูกออกมดลูกไหลนะครับหน้าด่างหางดอกนะครับบ่รับคืนให้นะครับ นี่แหละครับ เบิ่งพี่น้อง ใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับยังสิใหญ่ไปอีกหนานะครับพี่น้องงัวสาวตัวนี้นะครับ ท้องที่สามท้อง ท้องสามพุ่นแล้วครับพี่น้องจังสิเบิดใหญ่นะครับ เอา สำหรับผู้ใดมักก็โทรมาหาบ่าวเอเด้อครับพี่น้องครับ เบอร์โทรบ่าวเอขึ้นมาให้แล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับบ่ว่าสิเป็น พี่น้อง ทาง อยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอในคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเอมีมาฝากตัวเดียวนะครับผมบ่ได้เข้าตลาดก็ถ่ายงัวอยู่คอกให้พี่น้องรับชมคือเก่านะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวเอก็ ขอจากลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผม ผู้ใดอยู่ไกลนะครับอยู่ประเทศนอกอยู่ไสก็ให้หาเงินมันๆนะครับผมเข้ากลับมาอยู่บ้านเฮาเร็วๆนะครับ เอาขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวเอกไปกันเลยครับพี่น้องสวัสดีครับผม